สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Purong putih na putih saya wan Penganong Tanjung kabong bonong yong kita Tanjung no Tanjung Kapong lagi tai tang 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 le ba vai lại big big ta putih kai Mok nong ni tam jing mo ba jing bang ma.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร ขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ชุมชนบ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ สัปดาห์ที่แล้วครับบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของเสียง เมื่อสักครู่นี้ผ่านไปเป็นเรื่องราวของคณะรองแงงบ้านถ้ำเสือที่เรียบร้อยแล้ว สนุกสนานแล้วก็ดูแจ่มใสในสไตล์ปักใต้จริงๆ อันนี้ก็ต้องขอมอบ มอบให้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็จัดกันมาเยอะแยะมากมายเป็นของดีของเด่นในบ้านถ้ำเสือมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสัมผัสชมกันสักหน่อยทำอะไรอยู่ครับ
ทำผ้าบาติกค่ะ
ตอนนี้จะทำเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
เป็นรูปนก
กับลีลาวดีนะยอดนิยมเลยคือลายอะไรครับถ้าบาติก
จะเป็นลายดอกไม้
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นอ่อนช้อยลีลานะฮะการทำบาติกของเขาเขียนขี้ผึ้งลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆลงสี นอกจากผ้าบาติกอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของภาคใต้ที่นำมาตัดเย็บแปรรูปเป็นสินค้าสร้างรายได้แล้วยังมีกลุ่มแม่บ้านที่มาสาธิตการทำขนมไทยแบบดั้งเดิมให้เราได้ดูได้ชิมกันอีกด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาสานใบตองทำเป็นของเล่นกันอยู่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่น่ารักของไทยเราที่น้องๆพวกนี้ช่วยกันสืบสานนั่นเองครับ อยากรู้มานานแล้วว่าทำไมที่นี่เขาถึงเรียกว่าบ้านถ้ำเสือใครตอบได้ยกมือ โอ้โหตอบได้ทั้งคณะเอาตัวเล็กสุดเลยดีกว่าตอบพี่หน่อย
เพราะเป็นแหล่งชุกชุมของเสือชนิดต่าง ๆ ค่ะ
อ๋อมีเสือเยอะเลยเหรอเนื่องจากว่าเรามีเทือกเขาเยอะใช่ไหมมีป่าอุดมสมบูรณ์ในอดีตก็เลยมีเสือเยอะวันนี้พวกหนูโตขึ้นมาหนูเห็นเสือสักตัวไหม มันไปไหนหมดอะคะ ตายหมดแล้วแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราเห็นและเรารับรู้ได้ก็คือกลุ่มน้องๆซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านถ้ำเสือแห่งนี้ก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นพวกเราแบบดั้งเดิมเอาไว้มีนู่นอีกคนนึงอะนั่งทำอะไรเราอะ
เกาะหนังตะลุงครับ
เราตอบมานานหรือยังเนี่ย
นานแล้วครับ
กี่ปีละ
หลายปีครับ
หลายปีแล้วเหรอเราอายุอะไรเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
ใครสอนเราอะ
พ่อ
พ่อสอนภาคภูมิใจแทนคนถ้ำเสือจริงๆครับคุณผู้ชมครับเรามาเห็นเด็กๆเนี่ยเป็นกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็มาตอกหนังตะลุงแบบนี้สุดยอดมากๆอันนี้ขออนุญาต สุดยอดอีกแล้ว คุณผู้ชมครับแค่สัมผัสแรกกับบ้านถ้ำเสือก็ทำเอาพวกเราประทับใจกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่น่ารักหรือผู้ใหญ่ที่อัธยาศัยดีที่คอยต้อนรับพวกเราด้วยกิจกรรมสันทนาการต่างๆแต่ความน่าสนใจของบ้านถ้ำเสือยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปรบมือของผมรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้าทราบกันแน่นอนครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหนือใครในทุกมุมมอง ท่องเที่ยวญี่ปุ่นสุดหรรษา สอบถามรายละเอียด Quality Express โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สนับสนุนการโคจรโดย ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทาง ดื่มเพปทีนทุกวัน เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ ท่องเที่ยวญี่ปุ่นสุดหรรษา สอบถามรายละเอียด Quality Express โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมโคจรท่องเที่ยวกันอยู่ที่บ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวความอัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ต้องใช้คำว่า พี่เป็ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจ๊อบ
เรื่องราวที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่เป็ดเล่าให้เราฟังคร่าวๆได้ไหมฮะ
ที่เราจะไปในกันวันนี้
ฮะ
มันจะเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งความมหัศจรรย์นั้นมันจะเป็นแบบ การเดินทางถ้าจะไปนะครับ
ฮะ ฮะ
มันมีมิติหลากหลายแต่ในวันนี้
ฮะ ฮะ
การเดินทางต้องไม่ธรรมดา
ต้องไม่ธรรมดา
เราจะย้อนรอยไปยังอารยธรรมสมัยก่อนในการเดินทาง
ซึ่งการเดินทางแบบย้อนรอยที่ว่านั้นนั่นก็คือการขี่ม้านั่นเองครับแต่ถ้าใครมาท่องเที่ยวที่นี่แล้วขี่ม้าไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะการเดินทางเข้าไปชมสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติดังกล่าวสามารถทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานหรือแม้แต่การเดินเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติก็แล้วแต่ความชื่นชอบและความถนัดเลยละครับ แล้วขณะนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่รอบๆตัวเรานี่เป็นผสมผสานเลยทีเดียวด้านขวาผมเป็นสวนยาง
ครับ ครับผม
ด้านซ้ายผมเป็นสวนปาล์มนะ
สวนปาล์มครับ
จัดได้ว่าเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะฮะ
สวนปาล์มที่เห็นนี่ก็อายุเกินสิบปีนะฮะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นมีโอกาสได้ขี่ม้าท่องเที่ยวแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับและตอนนี้ครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วสำหรับคนที่อ้วนนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักไม่ลงสักทีหนึ่งที่ปรึกษาทางด้านการโคจรมีเรื่องราวเกี่ยวกับการอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคอ้วนมาฝากจะเป็นยังไงนั้นไปชมเลยครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับก็ไม่ใช่เรื่องของการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการอักเสบเรื้อรังนะครับก็คือเกิดจากเรื่องของการรับประทานอาหาร ซึ่งอาหารกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มอาหารที่มีน้ำตาลสูงมีไขมันแปลงรูปสูง ซึ่งเจอในพวกอาหารกลุ่มพวกเค้กคุกกี้แครกเกอร์นะครับเนยเทียมมายองเนสหรืออาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำๆโดยปกติแล้วนะครับการอักเสบเรื้อรังมันทำให้ร่างกายแล้วก็สมองของเรานะครับดื้อต่อฮอร์โมนที่ควบคุมน้ำหนักนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าดื้อต่อฮอร์โมนเลปตินก็จะทำให้เราเนี่ยกินอาหารแล้วก็ไม่รู้สึกอิ่มสักทีเนื่องจากว่าฮอร์โมนตัวนี้ครับช่วยควบคุมเรื่องของความอิ่มนะครับอันที่สองคือฮอร์โมนอินซูลินนะครับพอดื้อปุ๊บนะครับก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะไปยับยั้งการสลายไขมันนะครับทำให้มีไขมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆวิธีการที่จะวัดการอักเสบง่ายมากเลยครับก็คือเราตรวจจากเลือดนะครับว่าค่าการอักเสบเรื้อรังเนี่ยเป็นยังไงบ้างส่วนวิธีการที่จะลดการอักเสบนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแบ่งเป็นสองวิธีนะครับวิธีธรรมชาติก็คือเราส่งเสริมให้คนไข้นะครับรับประทานอาหารที่กลุ่มต้านการอักเสบนะครับซึ่งอาหารกลุ่มนี้เราเรียกว่า Mediterranean Diet นะครับอันที่สองอาจจะเสริมพวกสารอาหารนะครับที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ซึ่งวิธีนี้หมอขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อที่ลดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
เอาเลยครับพี่เป็ดนำเลยพี่
ครับตอนนี้หนทางจะไม่ถึงกับลำบากนะแต่ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ
เอาแค่ทางเดินผมก็ชอบแล้วอ่ะน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
น่ารักหรือหวาดเสียวครับ
น่ารักน่ารักผมว่าน่ารักดีมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบบ้านๆดีฮะ
บ้านๆนะครับ
เออ
เอาละครับคราวนี้
สบายไปไหนต่อครับพี่
ตรงนี้ก่อนแล้วกันเห็นอะไรไหมเอ่ย
เท่าที่สังเกตด้วยสายตาขนาดนี้ผมเห็นแอ่งน้ำมีโคลนสีดำกับโคลนสีขาวครับพี่
ตรงสีขาวนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมจะเห็นว่ามันมีปุดปัดปุดปัดขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเรามองลักษณะนี้มันเหมือนจะมีแรงดันออกมาอยากจะเห็นมันพุ่งมากกว่านี้ไหม
อยากเห็น
คุณจ๊อบต้องออกกำลังกายอีกแล้ว
ทำอะไรครับ
ฮะ
หรือเปล่าหรือเปล่า
หรือเปล่า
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 นี่คือสิ่งที่เราตามหากันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
สถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่า
น้ำผุดปรบมือ
ผมขออนุญาตลองหน่อยได้ไหมครับพี่หนึ่งสองสาม เออมันจะถี่ขึ้น ซึ่งสาเหตุที่เรียกกันว่าน้ำผุดปรบมือก็เพราะเจ้าน้ำผุดนี้จะผุดขึ้นมามากและถี่ขึ้นตามจังหวะของการปรบมือหรือเสียงใดๆที่สร้างแรงสั่นสะเทือนนั่นเองครับยิ่งเสียงดังมากเท่าไหร่ยิ่งมีแรงสั่นสะเทือนมากแค่ไหนน้ำผุดก็จะยิ่งผุดขึ้นมาถี่มากขึ้นเท่านั้นถ้าอย่างนั้นปรบมือข้างเดียวหรือคนเดียวมันคงไม่ดังอย่างแน่นอนช่วยกันหลายๆคนดีกว่าจะได้ถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นครับพร้อมครับพี่
ครับ
หนึ่ง สองสามเฮ้ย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  เห็นไหมครับเห็นหรือยังเห็นยังเกิดอะไรขึ้น พี่ผมว่าเหนื่อย
เหนื่อยแหละครับแต่เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น
เหนื่อย ผมหนักขึ้นกว่าเดิมเลยบุมบัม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 เลยโอ้
หนักขึ้น บัมบุมบัมบุมบัม นั่นนะครับมันเป็นที่มาของชื่ออีกชื่อหนึ่ง
นี่ นั่นก็คือ
น้ำผุดเริงร่า
โอ้ หลังจากที่เราเห็นการผุดเข้ามาแล้วคราวนี้มันเริ่มสนุกสนานแล้ว
ครับ สนุกสนานมันจะเริงลาลาลา
ลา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 อย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นน้ำผุดเริงร่านะฮะซึ่งก็ผมว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆทีเดียวนะโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมในการเข้าเที่ยวชม
ครับ ครับ ครับผม
นะถ้าเกิดว่าเราเซตกิจกรรมมีการขี่ม้าเข้ามาด้วยเดินชมทัศนียภาพเข้ามาก็ได้ขี่จักรยานเข้ามาก็ได้เราก็เข้ามาเจอกับเอาแค่บรรยากาศก่อนเดินเข้ามาก็ร่มรื่นแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
เรามานั่งสบายๆนั่งสัมผัสกัน
การที่เราไปแหล่งท่องเที่ยว
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นหมู่บ้านถ้ำเสือเท่านั้น
ครับ
ไปเที่ยวแล้วเก็บด้วยความทรงจำ
อืม
ภาพถ่าย
อืมอืม
ไม่ต้องไปฝากชื่อไว้ยังสถานที่ท่องเที่ยว
อืมอืม
ไม่เก็บสิ่งของจากแหล่งท่องเที่ยวกลับมายังบ้านตัวเอง
อืมอืม อืม
ของในแหล่งท่องเที่ยวให้อยู่กับแหล่งท่องเที่ยวเถอะครับ
จากนี้ผมจะขออนุญาตไปพักผ่อนแบบสบายๆหน่อยได้ไหม
สบายๆวันนี้เราเจอแบบเย็นอีกที่หนึ่ง
ฮะ
จะให้เปลี่ยนอุณหภูมิอีกแบบหนึ่ง
อ่า
อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
อันนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วคุณผู้ชมครับ
อ่า
มันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาละหมู่บ้านนี้ติดตามกันต่อครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตนั่งชิวๆกับบรรยากาศแบบนี้กับพวกพี่ๆก่อนแล้วกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมโคจรมาพบกับเรื่องราวดีๆ ที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถในงาน Slate Heaven สวรรค์ของคนรักรถที่ Impact เมืองทองธานีครับ ซึ่งภายในงานจะพบกับกิจกรรมเยอะแยะมากมาย และนำทัพนางฟ้าโดยจูนสาวิตรี โรจนพฤกษ์และหนุ่มที่มากเสน่ห์สะกดใจสาวๆ อย่างโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติ ซึ่งจะมาเผยเคล็ดลับการดูแลรถจากภายในสู่ภายนอกเลยล่ะครับ
เรื่องกลิ่นหอมในรถเนี่ยสำคัญมาก สิ่งที่ผมเลือกก็คือกลิ่นหอมแบบสดชื่นเหมือนธรรมชาติ เวลาเราเข้ารถเรารู้สึกหอมสดชื่นเราก็ขับรถไปไหนก็จะได้ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รถเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรามากนะคะ เวลาที่มีแขกขึ้นมาในรถเราเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะสัมผัสก็คือบรรยากาศแล้วก็กลิ่นในรถนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นหอมถึงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะที่เราควรจะมีอยู่ในรถนะคะ
แหมยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆ ได้แอร์เย็นๆ พร้อมความสดชื่นจากน้ำหอมปรับอากาศที่หอมแบบธรรมชาติในเวลาขับรถนี่แหละครับ สวรรค์ของคนรักรถจริงๆครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ไร่ปรีดาโฮมสเตย์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สี่ เก้า ห้า สาม
กลับมาโคจรกันต่อครับที่บ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับคุณผู้ชมครับ ทีมงานปลุกผมมาตั้งแต่ประมาณตีสี่กว่าครับแล้วก็ขณะนี้ลงเรือมาเป็นที่เรียบร้อย เริ่มมีแสงขึ้นมา ยามเช้าแบบนี้มันช่างเป็นบรรยากาศที่งดงามเหลือเกินแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปนั่นคือเรื่องราวของความผ่อนคลายและความผ่อนคลายที่ว่านี้มันขึ้นอยู่กับเรื่องราวของความสวยงามอีกด้วยโอ้โห มันคืออะไรไปหาคำตอบกันข้างหน้านู้นครับ แต่ตอนนี้ง่วงเหลือเกินนะนอนก่อนได้ไหม โอ้ยนี่ไงอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงคุณไก่เขาบอกมือเรียกนี่แล้วใครนี่แหละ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 ฮัลโหล
เอ
เอ้
ย
ย
ทางนี้ครับทางนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อุ๊ยร้อนอ่ะ
มันจะร้อนได้ยังไงล่ะคุณน้ำเป็นไง
อ๋อ ร้อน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 
อะไรมันจะร้อนได้ยังไงน้ำ
ร้อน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 จริงๆร้อน
เดี๋ยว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 มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน
ลงมาลงมา โอ้ยหินก็เยอะโอ้ยกู
มาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปให้ลึกนิดนึงจะไม่ร้อนละ
ลงมาให้ลึกจะไม่ร้อน พี่เขาพี่เขาพูดมาเนี่ยลงให้ลึกจะไม่ร้อน
จริง
อันนี้ไม่ร้อน
ไม่ร้อนตรงนี้เย็นเลย
แต่ตรงนี้
ตรงนี้ร้อน
ขณะนี้ให้เวลาคุณผู้ชมนี้ประมาณหกโมงนิดๆเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติคนในชุมชนนำสิ่งที่ว่านี้มาก่อให้เกิดประโยชน์คำตอบว่ามันคืออะไรอยู่ข้างบนแล้วครับไปเอ้ยเอ้าไม่ช่วยเหรอ
ไม่ช่วยหรอก
อยากรู้อ่ะ อยากรู้ลงแล้วนะ อุ้ย อุ่นๆนะเออเออเออ เฮ้ยตรงนี้ไม่ร้อนเนี่ยตรงนี้ไม่ร้อนอ่ะนี้ไม่ร้อนอ่ะ เอาร้อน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  โอ้โหตอนแรกที่เห็นทีมงานลงไปผมก็ไม่เชื่อครับว่ามันจะร้อนจริงๆแต่พอได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วต้องขอบอกครับว่าประหลาดใจแบบสุดๆเลยทีเดียวที่น้ำและทรายในบริเวณดังกล่าวนี้มีอุณหภูมิสูงมากจนมีไอพวยพุ่งขึ้นมาแต่ว่าสาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไรทำไมจึงร้อนต้องไปพูดคุยกับเจ้าถิ่นคนนี้เลยครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ตุ๊ก
ครับใช่ครับ
ผมล่องเรือมาเห็นเป็นไอน้ำขึ้นมาเมื่อกี้ส่งทีมงานโดดลงมาคนหนึ่งโดดเหยงเลย
พอตรงนี้นะฮะชาวบ้านนะครับเรียกว่าโหนน้ำร้อน
โหน โหนน้ำร้อน
ครับผมตรงนี้เรียกว่ารอยเลื่อนของเปลือกโลกก็เลยทำให้ความร้อนเนี่ยขึ้นมาจากใต้ดิน
เนี่ยผมยืนนะคุณผู้ชมนะความรู้สึกของไอร้อนที่มากระทบขาเนี่ยรู้สึกได้เลย
ความร้อนเนี่ยฮะจะร้อนอยู่เฉพาะแค่ขอบริมน้ำที่น้ำถึงเท่านั้น
อ่า
พอลงไปลึกนี่จะไม่ร้อนแล้วฮะชาวบ้านเราก็จะมาพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวใช่ไหมฮะแล้วก็จะมาทำสปากันที่นี่
อืม โอ้โหคุณผู้ชมสบายมากเลยเนี่ย แม่มันเป็นบรรยากาศยามเช้าด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือว่า เรานอนอยู่บนแคร่ใช่ไหมมีการนวดตัวสบายๆแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีไอร้อนมันระเหยขึ้นมาด้านบนมันคล้ายๆเหมือนการทำสตรีมไปด้วยแล้วค่อนข้างจะทำให้เราผ่อนคลาย
ที่ตรงนี้นะฮะมันเป็นอันซีนจริงๆครับ
อืม
เดือนหนึ่งจะมาได้แค่หกวันจะมาช่วงสามค่ำ
ครับ
สี่ค่ำห้าค่ำมันจะแห้ง
ครับ
ตอนหัวรุ่งแบบนี้พอหกค่ำตรงเนี้ยหัวรุ่งจะไม่แห้งแล้วครับ
ฮะ
ก็จะมีน้ำอยู่เราก็จะเที่ยวไม่ได้ตรงนี้ก็จะไม่ร้อน
อืม มาคุณผู้ชมครับถือว่าพวกเราโชคดีมากๆครับที่มาถูกช่วงเวลาจริงๆถ้าใครอยากมาท่องเที่ยวที่บ้านถ้ำเสือเพื่อจะมาสัมผัสกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้แล้วเราก็ต้องวางแผนและศึกษาช่วงเวลามาให้ดีๆนะครับ และตอนนี้พอผมนวดเสร็จพี่เขาก็นำโคลนร้อนธรรมชาติที่นำมาจากบริเวณใกล้เคียงมาพอกแขนและขาให้กับผมต่อเพื่อเป็นการบำรุงผิวพรรณนั่นเองครับ นี่คุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยพอกขาสองข้างแขนข้างเดียวจะได้มีการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะอีกข้างหนึ่ง มันจะเป็นยังไงหรือเปล่าตอนนี้ถ้าโดยปกติแล้วเขาจะนั่งชมความงดงามของธรรมชาติไป
ใช่ครับเอาจริงๆแล้วพี่จ๊อบครับคลองเนี้ยเราเรียกว่าลำคลองปันแดนซึ่งแบ่งกลางคลองเลยฮะ
ฮะ
ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพังงาตรงส่วนซีกฝั่งเนี้ยอ่าวลึก
ฮะ
หรือว่ากระบี่ของเรานั่นเอง
อ๋อ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยเช็ดเรียบร้อย สิ่งที่เห็นและชัดเจนมากๆเลยพอได้เจอโคลนแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันนุ่มเลยอย่างอันเนี้ย คือ มันรู้สึกได้แล้วว่ามันยังกระด้างกระด้างอยู่อะนะ
ใช่ รูขุมขนเราเปิดอ้าเนี่ยครับมันก็จะซึมซับเอาสารที่มีอยู่ในโคลนนั้นเข้าไป
อืม อืม
เพื่อปรับให้ผิวเรานุ่มขึ้นพอเราล้างปุ๊บรูขุมขนมันก็จะกระชับเล็กลง
อืม อืมอืม
เลยทำให้มันนุ่ม
นุ่มสบายเลยทีเดียว
ครับผม อ่า
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของความพิเศษที่เกิดขึ้นภายในบ้านถ้ำเสือความพิเศษของผู้คนที่นี่มีการร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ ครับ
นำสิ่งดีๆภายในชุมชนออกมาเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปได้รับรู้ด้วยความเต็มใจ เอาละสัปดาห์หน้าครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายในจังหวัดกระบี่รอคุณผู้ชมอยู่เป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับยุคก่อนประวัติศาสตร์มันดำเนินไปพร้อมกับเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่สนุกสนานอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ชมรมคนรักม้าอ่าวลึกไร่ปรีดาโฮมสเตย์อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เออ คุณผู้ชมครับ การนั่งรถเดินทางท่องเที่ยวในระยะทางไกลๆนั้น อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนล้าได้ง่าย ๆ ส่งผลให้การท่องเที่ยวไม่สนุก จึงควรทำให้ร่างกายและสมองปลอดโปร่ง สดใสอยู่เสมอ อย่างการบริโภคสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมอง ก็จะช่วยทำให้เราเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนานเต็มที่ไงล่ะครับ
ไปทะเลกันดีกว่า
ยางตัดยางตัดยางต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปตัดยาง ตัดยางตัดยางตัดยางต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปตัดยาง แหวกยางจากพลอกลงทุ่ง แหวกยางจากพลอกลงทุ่งขยามาอยู่